เราจะไปเจาะพระบนคอเขากันว่าพี่เป้เนี่ยเขาห้อยพระอะไรบนคอ
ครับ
ทีนี้เนี่ยถ้าให้เลือกห้อยพระได้องค์เดียวบนคอเลย
ครับ
จริง ๆ แล้วพี่เป้เลือกพระอะไรครับอ่า
หลังจากเราเสกสร้างแล้วก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นอันนี้เป็นวิจารณญาณส่วนบุคคลอาจจะบังเอิญหรือมันจะอะไรก็ได้
ครับ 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 ครับ
สามคนที่เป็นเจ้าภาพอะผมคุณธามไทแล้วก็ชีวิตมันมีการแบบ ก้าวไปสู่จุดหมายข้างหน้าขึ้นนิดหนึ่งครับหลังจากเริ่มสร้างองค์นี้
อ๋ออ๋อ ก็คือมีประสบการณ์เลย ร้านพระเครื่องสุวรรณกรครับ เราเป็นร้านที่ทั้งรับเช่าแล้วก็ให้เช่าพระเครื่องนะครับ ใครมีพระสวยๆ อยากได้เงินสดส่งมาขายเราได้ ออฟไลน์เรามีร้านอยู่บนพันทิพย์งามวงศ์วานชั้นสองนะครับ ในส่วนของช่องทางออนไลน์เรามีทุกๆแพลตฟอร์มเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ หรือที่เราไลฟ์หลักอยู่ก็คือ Facebook ครับ ในเวลาบ่ายสามสามสามนาทีไปจนถึงตีสามสามสามนาทีในทุกวันเสาร์และวันจันทร์ครับ และหนึ่งช่องทางครับ ใครมีพระสวยๆ อยากขายก็สามารถแอดไลน์ครับ Official ของเรานะฮะ at swk ครับ dot a m u l e t ครับ ฝากติดตามความเป็นมาตรฐานของเพจพระเครื่องสุวรรณกรด้วยนะครับ ห้อยไรดี อี พี นี้ครับ ต้องบอกว่าโหได้รับเกียรติอย่างสูงเลยนะครับ จากศิลปินมากความสามารถนะฮะแล้ววันนี้ก็ในบทบาทใหม่ของเขาด้วยนั่นก็คือเป็นผู้กำกับหนังที่เกี่ยวกับวงการพระเครื่องวันนี้นะฮะเดี๋ยวต้องรอไปติดตามชมกัน แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เขาคนนี้เป็นใครครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ต้นครับ
สวัสดีครับ
ผมเป้นะครับ
นี่พี่เป้อารักษ์นะครับ
ก็กำกับหนังเรื่อง The Stone พระแท้คนเก๊นะครับผม
นี่ฮะฉายทุกโรงภาพยนตร์ในวันที่
สามเมษายนนี้ครับ
นี่ครับฝากไปติดตามกันด้วยนะฮะในเดือน
ยิงโป้งโป้งโป้ง Happy Ending เหี้ยกัน เอาหัวเซ็ง
วันนี้เราจะไปเจาะพระบนคอเขากันว่าพี่เป้เนี่ยเขาห้อยพระอะไรบนคอ
เป็นพระเอ่อขุนแผนครับ
อ่า
คือผมก็เริ่มต้นจากขุนแผนนะเล่นเป็นเสือใบ
อ่าครับ
ครับ ขุนพันสองก็ห้อยขุนแผนแล้วก็จะมีขุนแผนลงนมบอย
ครับ
ขุนแผนอ่าวัดป่าเลไล
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นพระที่สร้างใหม่
ครับ
ตามเสือใบนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ห้อยขุนแผนอาจารย์ชุมชัยคีรีครับ
ครับ อ๋อ
อันนี้ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งให้มาครับ
สุดยอดเกจิสายเขาอ้อเลยเออเป็นสุดยอดฆราวาสสายเขาอ้ออ่า
เกจิสายเขาอ้อครับ อ่าครับผมครับก็จะมีเซตที่เอาเช่ามาตอนที่เพื่อที่จะนำไปเข้าฉากหนังครับ
องค์ต่อไปเป็นพระอะไรครับ ครับ
แล้วก็เป็นได้มาจากเพื่อนๆที่รู้จักกันนะครับ
ครับ
องค์นี้ก็เศรษฐีผู้ดูครับ
อ่า
เพราะว่า
หลวงพ่อดูเศรษฐี
ผู้ดูเนี่ยเพื่อนที่ ถ้าถ้าดูอีก อี พี หนึ่งนะครับจะผมจะมีเพื่อนที่คอยนำนำเสนอเรื่อง
ครับ ครับ
เอ่อสอนเรื่องพวกนี้สอนเรื่องเอ่อคาถาสอนเรื่องสมาธิ
ครับ ครับ ครับ
เรื่องผู้ดูเนี่ยก็เป็นวิปัสสนา
ครับ อา สายวิปัสสนา
เอ่อ
อือๆ
องค์นี้ที่ถือว่าแดงมากๆแล้วก็อยู่ในหนังด้วยครับ
แดงแดงมากแดงมาก อ๋อ อยู่ในหนังด้วยโอ
แดงสมบูรณ์มากครับก็ไม่กล้าถอดจากกรอบเลยครับไม่กล้าไปส่งอะไรทั้งนั้นเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวดำ
้ครับ ครับ ครับใช่ ๆ จับต้องระวังจับข้างๆอา
<coughs> ใช่ครับ
ครับองค์ถัดไปครับ
แล้วก็องค์ ครับแล้วนี่ก็เป็นเซตหลักถ้าวันไหนแบบครึ้มๆหน่อยก็จะห้อยเต็มคอก็คือจะห้อยเต็มนี้แล้วก็จะมีตะกรุดหลวงปู่โต๊ะ
อา ครับ อา ครับ ครับ ตะกรุดหลวงปู่โต๊ะครับ
ครับนี่คุณดาให้มา
อา
ดา ดีเอ็มครับเป็นตะกรุดตะกั่วนะครับผมแล้วก็
ครับ ครับ
คุณแม่บุญเรือน
ครับ
ออกแต่ไม่ได้ออกวัดอาวุธครับ
ครับ
ก็ได้มาจากพี่นัทครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับเพราะว่าสะใจดี
ครับ ครับ ครับเนื้อดินออกสารนาถครับ
มีช่วงหนึ่งที่แบบว่าผมจะ
ครับ
จะห้อยพระใหญ่
อา
แต่ว่าช่วงหลังก็เริ่มเล็กลงเรื่อยๆครับนี่หลวงพ่อเกษมครับเพื่อนให้มาครับเป็น
อาครับ ครับ ปิดตา
เอ่อปิตาหลวงพ่อเกษมครับก็เป็นยังทันท่านอยู่ครับแต่ก็ไม่ได้เป็นรุ่นที่ฮิตอะไรมากแต่ก็เพื่อนให้มาก็ดีครับอาจจะวันหนึ่งอาจจะไปเช่าจัมโบ้สองมา
ครับ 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 ครับ
ก็เป็นไปได้
มาห้อยครับ
วันนี้อาจจะเป็นวันนี้ก็ได้
ครับ <laughs>
ต่อไปนะครับอันนี้พอได้รู้จักกับน้องไดเนี่ยแล้วก็รู้จักกับพี่แจ็คเนี่ย
ครับ ครับ อาครับ
องค์นี้ผมจะห้อยบ่อยเลยครับเพราะว่าผมเกิดปีหนู
แจ็คศรีรองเมืองครับ อ๋อ อ๋อพี่เป้เกิดปีหนู
อ่า ใช่ครับแล้วก็ข้างหน้าก็คือง่ายๆเลย
อ๋อครับ
โชคดีโชคดีนี่มันเป็นเคล็ดแบบเบสิกที่สุดในวงการ
ดีเลย ดีเลยใช่ๆๆ
ในการห้อย
ง่ายที่สุด
ไทยแลนด์เฮ้ยโชคดีนะเฮ้ยโชคดีนะ
เข้าใจเลยครับ เข้าใจง่ายเลยครับ
อ่า แล้วองค์นี้มันความความความใหญ่มันพอดีครับ
ครับ ครับ
ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้ผมรู้สึกว่าผมจะเริ่มห้อยองค์เล็กลงนะ
อา
ต่อมาครับ
ครับ อีกองค์ครับ
ส่วนองค์สุดท้ายที่เพิ่งเช่าไปนะครับ
อืม
ก่อนก่อนจะสุดท้าย
ครับ
กุเอียบวัดหนังครับ
โอ้โฮ นี่ อันนี้ทีเด็ดเลย
อันนี้พิมพ์สังคตินะครับ
อา ครับ พิมพ์สังฆาฏิ
ก็ ตอนที่เพื่อนคนหนึ่งเขาสอนเรื่องบทคาถาเนี่ย
ครับ ครับ
เขาบอกว่าอิติปิโสเรือนเตี้ยนเนี่ยคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นคาถาที่
ครับ ครับ ครับ
เออรอห้าเคยใช้แล้วก็มีเรื่องราวมี
ครับ ใช่
มีปาฏิหาริย์แล้วกันแต่ตอนนั้นน่ะตอนที่ผมเริ่มทำหนังเนี่ยโอ้เปลี่ยนแพงมาก
ใช่ ครับ ครับ
พิมพ์นี้แพงมาก
แพงมาก แพงมาก
ตอนนี้ลงมาจนซื้อได้
อา ตอนนี้เข้า เข้าถึงง่ายขึ้นราคาพระช่วงนี้
เข้าถึงง่ายขึ้นครับก็ราคาราคาช่วงนี้ก็
นะ
ก็เลยพอรู้ว่ามันราคาเรทนี้เราก็เลยแบบเฮ้ยรีบ
ครับ ครับ
ครับผมองค์สุดท้ายครับ
อาครับ
หามานานครับ
ครับ
ยังไม่รู้ว่าจะได้เช่าหรือเปล่านะครับเพราะว่าเจ้าของเขาไม่รู้ขายผมหรือเปล่านะครับ
<laughs> ก็ไม่ขายเหมือนกัน
เนี่ย
ครับ
<laughs> เจ้าของไม่ขายเจ้าของไม่ขายฮะ
<laughs> เขาบอกเอาไว้ห้อยครับ
เหมือนเจ้าของไว้ห้อยเองนะครับไม่ยอมให้องค์นี้นะครับเดี๋ยวจะหาองค์อื่นมาให้
<laughs> เออ <laughs> ครับ
อ่านี่พระของพี่ต้นสุวรรณกรนะครับก็เป็นขุนแผนที่คือสุดของขุนแผนเกจิก็คือขุนแผนปุถิมใช่ไหม
ครับ อืม ใช่ครับใช่ใช่ครับ
ผมพูดถูกไหมครับ อ่ะพี่ต้นไหนพี่ต้นเล่าเล่าเล่าเรื่องขุนแผนปุถิมให้ฟังได้ไหมครับ
ก็ใน ในมุมมองผมจริง ๆ อะ ถ้าผมห้อยแล้วผมชอบ ก็คือขุนแผนปู่ทิม ขอเรื่องการ
อืม
ค คนน่ะส่วนใหญ่ชอบไปเข้าใจว่าขุนแผนน่ะพุทธคุณไปขอเรื่องผู้หญิง จะต้องมีเรื่องผู้หญิง ซึ่งจริง ๆ ไม่อยู่แล้ว ทุกวันเนี้ยหายใจเข้าครอบ หายใจออกครัว
หายใจเข้าครอบ หายใจออกครัว หายใจเข้าครอบ หายใจออกครัว
<laughs> โอ้ยปิดกล้องปิดกล้องมันจะคุยอีกเรื่องพูดเล่นนะครับพูดเล่นนะครับเราไม่ได้คุยกันลึกขนาดนั้น
<laughs> ก็เลย แต่จริงๆอ่ะขุนแผนมันเป็นตัวแทนของชัยชนะความสำเร็จแล้วก็
ครับ ครับ
ในคาถาคือคือเราเราคิดกันตามเซนส์ปกติเลยอ่ะคือพระท่านสร้างพระอ่ะท่านก็ไม่ได้มาสร้างเรื่องผู้หญิงสร้างอะไรอยู่แล้วท่านสร้างให้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเมตตามหานิยม
อือฮึ ครับ
ให้เข้าหาให้ทำการค้าให้พูดจาแล้วคนรักใคร่เอ็นดูอ่ะผมมองในมุมนี้
ครับ ครับแล้วแล้วผมก็ไม่มีกำลังทรัพย์จะไปเช่าพิมพ์ใหญ่ครับ
ครับ ครับ
คือถ้าถ้าจะสุดสุดสุดสายขุนแผนตอนนี้ก็ต้องเป็นปู่ทิมแต่ถ้าจะให้เช่าเป็นล้านพ่ออาจจะด่าได้พ่ออาจจะบอกว่าเอาขึ้นไปทำอะไร
โอ้ ครับ พิมพ์พิมพ์เล็กห้อยง่ายผมว่าพิมพ์เล็กห้อยง่ายพิมพ์เล็กห้อยง่าย
เออแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวกะว่าเนี่ยเดี๋ยววันนี้ก็เลยเปลี่ยนเลย
ครับพิมพ์เล็กห้อยง่ายอ่า
อ่าเอาสร้อยไหนดีนะ เปลี่ยนสร้อยสักเส้น
ครับ ครับแล้วก็คำถามถัดไปครับของรายการห้อยเลยดีครับ
ครับ ครับ
ทีนี้เนี่ยถ้าให้เลือกห้อยพระได้องค์เดียวบนคอเลย
ครับ
จริงๆแล้วพี่เป้เลือกพระอะไรครับ
ผมก็ต้องให้ขุนแผนครับ
อ๋อต้องห้อยขุนแผน
เพราะว่า
มีรุ่นในใจไหม
ก็ก็นี่นะ
อาขุนแผนพุทธิมอ๋อ
ถ้าได้บุญทิมก็โอเคก็คงห้อยบุญทิมลองดูก่อนยังไม่รู้ว่าถ้าเริ่มต้นก็คือขุนแผนที่ลงนมบอยสร้าง
ครับครับ ครับอา
อ่าก็ขุนแผนลงนมบอยเราเห็นพิธีเราเห็นวิธีการอะไรกันมา
ครับ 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 ครับ
เห็นก็เล่าตาว่ามันเกิดอะไรขึ้นวันนั้นครับ
ครับ ครับ
วันนั้นพิธีใหญ่ครับ
อา
อยู่ในวิหารหลวงพ่อโตแล้วเราก็
อา
หลังจากเราเสกสร้างแล้วก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นอันนี้เป็นวิจารณญาณส่วนบุคคลอาจจะบังเอิญหรือมันจะอะไรก็ได้สามคนที่เป็นเจ้าภาพอะผมคุณธามไทยแล้วก็เพื่อนอีกคนหนึ่ง
ครับ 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 อา
ชีวิตมันมีการแบบก้าวไปสู่จุดหมายข้างหน้าขึ้นนิดหนึ่งครับหลังจากเริ่มสร้างองค์นี้
อ๋ออ๋อก็คือมีประสบการณ์เลย
ก็ไม่ได้ตรงไปตรงมาเพราะว่าเราตีความว่ามันมีความโบ๊ะบ๊ะก็ได้
ครับ อา
แล้วเราไม่อยากจะแบบว่าเชื่อมันแบบนั้นแต่ว่ามันมีเรื่องราวกับเราถ้าจะให้เลือกห้อยขุนแผนองค์นั้นก็เป็นหนึ่งในขุนแผนที่อยากจะ
โอเค ครับ ครับ อา
ห้อยไว้
โอเคอีกหนึ่งคำถามสำคัญสุดท้ายนะครับก็ต้องบอกว่าพระแต่ละองค์เนี่ยอยากให้พี่เป้ช่วยบอกมูลค่าทางการตลาดหน่อยได้ไหม
สบายครับ ได้ครับ
ว่าแต่ละองค์เนี่ยมีมูลค่าเท่าไรบ้างอา
ได้ครับอ่าผมบอกเป็นแบบโล่งๆแล้วกันนะ
จ้ะครับ
เอ่อองค์นี้ก็น่าจะหลายหมื่น
ๆอาครับเป็นหลักหมื่น
หลักหมื่น
อาหลักหมื่นครับ
หลายหมื่นเฉียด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 บางถ้าสวยๆกว่านี้อาจจะแตะแสนได้
อาก็ใช้คำว่าแสนบวกลบแล้วกันอาครับ
อ่าครับ องค์นี้ก็แสนบวกลบครับ
อาครับ
องค์นี้
แสนบวกลบ
อันนี้ต้นๆเลยครับหมื่นสองหมื่นไม่เกินครับผม
ครับ อาครับโอ้ชั่วโมงนี้เกินแล้วมั้งชั่วโมงนี้น่าจะสองหมื่น
เกินแล้วมั้งเพราะผมผมห้อยนะผมผมอ่าสองหมื่นบวกลบโอเคครับอันนี้ยังไม่มีราคานะครับตอนนั้นน่าจะหลักพัน
สองหมื่นบวกลบอา ครับ ครับ ครับอาครับ
ครับองค์นี้แล้วก็นี่แสนได้ได้แสนกว่าๆไปเลยครับ
ครับอาอันนี้ก็แสนกว่าบาทอยู่แล้ว
แสนกว่าบาทอยู่แล้วนะครับ
ครับแสนกว่าบาท
พระบุญเรือนถ้าเป็นวัดอาวุธนี่จะแพงแต่ว่าพอเป็นวัดอ่าวัดสารนา
สารนาถครับก็เป็นหลักหมื่น
วัดสารนาถ ครับก็เป็นหลักหมื่นครับ
ครับเป็นหลักหมื่น
องค์นี้เท่าไหร่ครับ
องค์นี้ก็อยู่หลักแสนครับ
แพงเท่าไหร่ครับ
<laughs> อยู่หลักแสนครับ
<laughs> เออหลักแสนคือไม่เกินไม่ข้ามสองแสน
ครับไม่ข้ามครับ
โอเคครับ
ครับครับ
แล้วนี่ตะกรุดหลวงปู่โตก็น่าจะห้าหกหมื่น
อาได้ครับชั่วโมงนี้อาก็ถือว่าครบถ้วนกันเลยนะครับ
ครับประมาณนี้ครับ
อ่ะ
ครับ
ทีนี้ครับ รู้แล้วว่าวันนี้พระบนคอของพี่เป้อารักษ์นี่นะฮะห้อยอะไรบ้างนะฮะอยากให้พี่เป้ฝากเรื่องหนังที่จะเข้าโรงเร็วๆนี้หน่อยฮะอ่า
ได้เลยครับ ฝาก The Stone พระแท้คนเก๊ด้วยนะครับ
อ่า
ก็ไปเรียนรู้เหมือนกับว่าคนที่เล่นพระอยู่แล้วเนี่ยคนดูช่องต้นสุวรรณกรเนี่ยคงเล่นพระแล้วแหละหรือว่ากำลังจะเริ่มเข้ามาเล่นนะครับ
ครับ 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 ครับ
ก็ไปดูความมันของวงการแล้วก็ดูสับแสงที่เราเคยคุ้นเคยกับมันนะฮะพอมันไปอยู่ในจอใหญ่แล้วมันจะเป็นยังไง
ครับ
แล้วก็ลีลาการแสดงของแต่ละคนเนี่ย
ครับ ครับ
เราพยายามก๊อปท่าเซียนพระมาคุณดูแล้วคุณจะต้องอ๋อมันเป็นคนนี้อ๋อมันเป็นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะเราไม่ได้
อ่า ครับ ครับอ่า ก็จะได้มีความอินลงไป
เมค รวมถึงการแต่งตัวเนี่ยวันที่ผมเดินมาเจอพี่ออสเงี้ย
อ่า สไตล์ อ่าครับ
ผมก็รู้สึกว่าเอ้ยทำถูกแล้วเจอกระเป๋าพี่ต้นเนี่ยผมทำถูกแล้วอ่ามันมีความแบบมันมีเฉพาะทางของเซียนพระอยู่ครับเราก็พยายามจะก๊อปมาทั้งหมดนะครับ
<laughs> ครับครับ อ๋อถูกแล้วอ๋อ อ่า อ่า จะมีลายเซ็นอยู่
มีลายเซ็นความเป็นเซียนพระอยู่ครับก็เราพยายามจะก๊อปเรื่องพวกนี้มาทั้งหมดครับก็ฝากชมมาด้วยนะครับ
อืม ครับ ครับ ครับอ่าวันที่สาม
เมษายนนี้ครับ
อ่าทุกโรงภาพยนตร์นะฝากติดตามด้วยวันนี้รายการห้อยไรดีก็ต้องขอบคุณมากๆเลยครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ครับพี่เป้ครับนะแล้วก็ ฝากด้วยครับชอบสไตล์รายการแบบนี้ก็กดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับกับทุกทุกแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับของพระเครื่องสุวรรณกรเลยไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Facebook นะครับรวมถึงถ้าจะไม่พลาดข่าวสารก็มี ไลน์ Official ด้วย add กันเอาไว้ด้วยนะครับอ่ะแล้ว อี พี หน้ารายการห้อยไรดีจะไปเจาะพระบนคอใครดูพระบนคอใครว่าเขาห้อยอะไรแล้วดีห้อยอะไรแล้วเฮงรอติดตามครับนะสัปดาห์นี้เดี๋ยวลากันไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณครับพี่เป้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ